เสียงลมพัดเย็นๆ พี่น้อง อยู่ทุ่งนา ตอนนี้กำลังเก็บหมากพุทรา <laughs> หมากทันบ้านเฮาพี่น้อง หมากทันอยู่นำท่งไฮ่ท่งนาแหม เต็มเลย กำลังสิมาเก็บนี่ มาเก็บหมากพุทรา เก็บหมากทัน อยู่ข้างคลองพี่น้อง เบิ่งดูหน่วยงามงาม หากินตามป่าตามดง นำคลอง นำพุ้น หน่วยมัน หน่วยเต็มเลย กะสิเหลียวบ่เห็นบ่ชัดแน่หั่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมืด มันเหลื่อม เหลื่อมน้ำ ธรรมชาติข้างคลองคัก อุ้ย พุ้น ทางพี้ก็เห็นตั้งแต่ท่งไฮ่ท่งนา มีตั้งแต่ตอฟาง พู้น งัวควาย ออกมานาคือเก่าพี่น้อง ออกมานาคือเก่า อยู่กับธรรมชาติ อยู่ข้างคลองน้ำ อยู่ป่าขี้เหล็ก ธรรมชาติข้างคลอง พาเบิ่งคลองน้ำ คลองน้ำกะบกเมิดแล้วพี่น้อง บกเบิดแล้ว เพิ่นกะเปิดตั้งแต่น้ำถิ่มเนาะ เพิ่นบ่เอาน้ำไว้เลย จักหน่อยกะเบิดละน้ำในคลองกะได้ อยู่นำข้างคลองนี่ล่ะ อยู่นำต้นหมากกะทัน มาเก็บหมากกะทันป่า <laughs> หมากกะทันข้างคลอง พามาเบิ่งธรรมชาติข้างไฮ่ข้างนาพู้น น้ำบกหลายล่ะ พามาเบิ่งน้ำคลอง น้ำคลอง คลองน้ำ เนี่ยสะพาน สะพานที่ข้ามไปข้ามมาพี่น้อง ฝั่งทางพี้ก็เป็นน้ำคลอง คลองสองฝั่ง พู้น พามาเบิ่งหมากอันนั้น มาเก็บ พามาเบิ่งธรรมชาติข้างคลองพี่น้องเอ้ยเนี่ย พู้น คลองน้ำนี่ละ คลองน้ำ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเพิ่นได้นี่ละ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ